ที่มันเคี้ยวกระดูกอ่อนหน่อยเดียวเองอร่อย
นี่นะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ นี่เลยโอ้โห นี่มาดูชิ้นนี้ซะก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหมูอบโอ่งที่เนื้อฉ่ำมาก แล้วก็ถึงเครื่องมากๆเลยนะคะ นี่ร้านนี้เขามีน้ำจิ้มให้จิ้มด้วยค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อ่าอันนี้อันนี้น้ำจิ้มสูตรของทางร้านเลยนะคะ โอ้ น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียก อร่อยมาก ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นปลาร้าสับนะคะ เป็นปลาร้าแบบผัดสุกนะคะ กระปุกละสามสิบบาทค่ะ นี่ ส่งทั่วราชอาณาจักรนะคะ ขึ้นเบอร์โทรให้แล้ว สามารถโทรมาสั่งได้เลยจ้า ว้าว อุ๊ยมันหอมอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่งาน otop ติดดาวนะคะ ของดีชายแดนใต้ค่ะ จัดขึ้นที่ลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคมค่ะ ทุกคนค่ะร้านงานนี้นะคะ จะขายอาหารทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้ามีของใช้นิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นเรื่องของกินค่ะ ทุกคนค่ะบอกว่าร้านอาหารร้านอะไรต่างๆเนี่ยแบบ น่าน่าเดินมากๆเลยน่าเลือกซื้อเลือกหานะคะ แล้ววันนี้นะคะ มีร้านหนึ่งที่หยินอยากจะแนะนำทุกคนค่ะ เป็นร้านหมูอบโอ่งนะคะ เป็นของดีจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ทุกคนค่ะหยินได้ลองชิมแล้วเอ่อเมื่อวันก่อนนะ เคยมาซื้อครั้งหนึ่งแล้วทุกคนค่ะ อร่อยติดใจมากๆเลยวันนี้เลยกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็อยากจะ นำมาแนะนำทุกคนให้รู้จักกันนะคะ นี่เลยจ้าเป็นร้านหมูอบโอ่งสุโขทัยค่ะ ทุกคนป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยจ้ะ
หนูไม่ถนัด ชิ้นมันหนาแล้วจะตักพื้น โอเค ขอบคุณค่ะ เจ๊ไม่ได้ไปช่วยเจ๊สักทีไปแต่นั่นอย่างเดียว ไปแต่ไปเดินรีบๆ ตามป้ายหน้านั้นก็ได้พี่มันจะมีที่อยู่ ป้ายหน้า ที่นี่กินของใต้แต่เขาจะลองอย่างกับข้าว
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธหมูอบโอ่งนะคะของดีจากจังหวัดสุโขทัยจ้าหมูอบโอ่งน่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะอันนี้
ค่ะ ให้ลองเอาไม้จิ้มชิมเลยค่ะจิ้มเลย
บอกว่าเป็นสูตรฮ่องเต้เป็นยังไงคะแม่คะ
ค่ะ อ๋อสูตรหมักอ่าสูตรฮ่องเต้เครื่องเครื่องหมักมันเยอะเครื่องหมักเป็นถึงเครื่องพี่ใช้เนื้อสัน
โอ้ ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหอมมากเลยอ่ะหอมพริกไทยมากๆเลยนะคะอันนี้คือ
ลองชิมเลย ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เป็นเนื้อสันคอลองจิ้มชิมเลยจิ้มชิมรสชาติดูเลยค่ะเอาร้อนๆนี่ก็ได้
ชิมได้เลยเหรอคะ โอเค อันนี้อันนี้เป็น
เนื้อสันคอ
สันคอ
อันนี้สามชั้นแต่ยังยังขึ้น
อันนี้สามชั้นนะคะ
อันนี้เป็นซี่กระดูกซี่โครงหมูเอาใหม่เลยเอาไม้ใหม่เลยจิ้มเลยพี่ร้อนๆ
โอ้โห อืม อุ้ยหอมอร่อยมากแล้วเนื้อนุ่มมากนะคะ
จิ้มเลย ใช้เนื้อสันคอของเมตา
ดู เนื้อสวยมากเลยค่ะ เห็นเม็ดพริกไทยไหมอ่ะ แบบถึงเครื่องมากๆเลยนะคะอันนี้เขาได้ ติดดาวเป็น otop
ค่ะ
เป็น otop ติดดาวของจังหวัดสุโขทัยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ otop สุโขทัยอำเภอพงไกรลาศ
ปกติแล้วที่นู่นเนี่ยมีมีหน้าร้านไหมจ๊ะแม่จ๋า
อ่าหน้าร้านตอนนี้ก็คือเวลาออกงานเราก็ไม่ได้เปิดแต่ถ้ามาออกงานอย่างเงี้ยเราก็มาขายตามงาน otop อย่างเดียว
อ๋อขายตาม otop นะคะจบจากงานนี้แล้วแม่ไปไหนคะ
ค่ะ ไปนครพนมค่ะ
นครพนมนะคะชาวนครพนมเจอกันได้นะคะร้านนี่เลยจ้ะ
มีปลาร้าผัดสุกด้วยนะคะพี่
นี่ หมูอบโอ่งสุโขทัยนะคะอร่อยจริงอ่ะเมื่อกี้ชิมชิมแค่ชิ้นเดียวก็คือแบบอร่อยมากแล้วนอกจากจะมีหมูอบโอ่งแล้วนะคะเขายังมีนี่เลยจ้าปลาร้าผัดสุกนะคะเป็นปลาร้าสุกแล้ว
ทานข้าวกันหรือยังคะ
สับแล้วก็เอาไปผัดในกระทะนี่เหรอคะแม่
ใช่ค่ะอร่อยมากผัดเองทำเองไม่มีสารกันบูด
อืมแล้วก็มีข้าวเหนียวเขี้ยวงูด้วยอันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ
ข้าวเหนียวนุ่มมาก ใช้เขี้ยวงู
ก็จะเป็นข้าวเหนียวที่แบบนุ่ม
เขี้ยวงูแท้เลยค่ะ ค่ะร้อน
นี่นึ่งร้อนๆแบบนี้เลยจ้ะอันนี้ขายราคายังไงคะอ๋อนี่ในราคา
ๆใช่ ขายเป็นขีด ค่ะ
ราคานะคะสันคออบโอ่งก็ขีดละหกสิบบาทซี่โครงก็ขีดละหกสิบค่ะส่วนปลาร้าผัดสุกนะคะกระปุกละสามสิบบาทข้าวเหนียวก็สิบบาทเท่านั้นเองจ้าอันนี้ก็คือทอดใหม่ๆสดๆเลย
อบเอาค่ะไม่มีน้ำมันน้ำมันจะไหลลงข้างล่างเลยค่ะอันนี้สุขภาพดี
อ๋ออบไม่ได้ทอด เพื่อสุขภาพล้วนๆเลยนะคะทุกคน
ไม่เหนียวนุ่มไม่แข็งค่ะพี่ไม่ต้องกลัว
จริงค่ะไม่ไม่ไม่แข็ง
ค่ะอย่าลองชิมอีกคำค่ะอีกคำอีกทีเอาชิ้นใหญ่ๆเอา
เอาชิ้นใหญ่ๆเอาอีกเอาอีก
ทานข้าวกันยังคะ
<laughs> อ่ะ
ย่าง สวัสดีนุ่มๆเลยนะคะสันคอนุ่มๆเลยนะคะ
อืม ชิ้นนี้ยิ่งอร่อย
ค่ะมันจะมีติดมันแทรกนิดนึงกับไม่มัน สันคอมันจะอร่อยพี่ไม่ต้องกลัวเลยอร่อยอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นตัวหนัง
เอา เอาอันนี้ค่ะหนึ่งขีดค่ะ
อันนี้พี่เอาไปเอาทานเนาะ
ใช่ค่ะเอาแบบติดมัน <laughs> อร่อยดีใช่ค่ะ
ค่ะเนี่ยนิดนึงนุ่มๆยังร้อนๆ
ปลาร้าด้วย
ปลาร้าด้วยเนาะ
อันนี้ปลาร้าสูตรแม่จะเป็นแบบรสชาติยังไงคะ
อ่ากลมกล่อมไม่หวานคือ ลองลองทานไหมหนูมีไอ้นี่ให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้
รีวิวทีหลังได้จ้ะ
อร่อยพี่อันนี้ส่งทั่วประเทศเลยนะตามตามเบอร์โทรหนูส่งทั่วประเทศ
อ๋อ
ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน
เขามีส่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับไปขายต่อนะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เนาะ
เป็น ค่ะเป็น
ว้าว
เป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจของอำเภอกงไกรลาศเลยนะคะปลาร้าตัวนี้ค่ะลองเปิดดม
อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากรับปลาร้าสุกแซ่บเวอร์นะคะ ไปขายต่อนะคะทุกคนค่ะมีราคาส่งให้นะคะ
อันไม่เหม็นสาบไม่เหม็นคาวเลยพี่
โทรหาแม่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้นะศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สองสองหก
สองเบอร์ค่ะส่งทั่ว
แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ กิ้งกลางหาได้เลยจ้า โอ้ดู อันนี้หมูมาใหม่ก็คือแบบน่ากินมาก
ใช่อันนี้จะเป็น
อันนี้เขาไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะเขาใช้วิธีการอบนะคะ
ไม่ทอดอบเอา น้ำมันจะไหลลงข้างล่างหมดเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย
ถ้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่
จริงค่ะ confirm อันนี้ confirm จากการที่เพิ่งชิมไปสองคำ
ใช่เพราะว่า
<laughs> อร่อย
ไปออกพื้นที่เมืองทองอะไรนี่ลูกค้าจะเยอะมาก
เครื่องมันถึงค่ะแม่ค่ะ
เครื่องจะหมักหมูนานแล้วก็จะนุ่มมันจะไม่เหนียว
โอ้
แล้วซี่โครงนี่ก็ไม่เหนียวนะคะร่อนทานง่าย ตัวนี้
เนื้อคือสวยมากอ่ะ
เอาไปทานเอาไปชิมเลยค่ะเอาไปชิมเลย ให้พี่ไปชิมเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวมีให้แล้วพอไหมข้าวเหนียวสองพี่เอาไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาเพิ่มได้
อันนี้ อันนี้อยู่ล็อก ล็อกที่เท่าไหร่คะแม่จ๋า
เออลืม
ไม่มี ไม่มี
ไอสิบเอ็ด ไอสิบเอ็ด
ล็อกไอสิบเอ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยป้ายแดงๆนะคะ ขึ้นว่าหมูอบโอ่งสุโขทัยนะคะ อร่อย confirm นะคะ ทุกคนจ๋า
เติมแล้วน้ำจิ้มแถมให้ด้วย
อ่าเป็น otop otop ไม่ใช่ otop
หมูชวนชิม
otop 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 ชวนชิมของสุโขทัยจ้า การันตีนะคะ
ข้าวเหนียวหนึ่งสามชั้นหนึ่งนะคะ เจ็ดสิบบาท ข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่ อันนี้นุ่มไม่ต้องกลัว ข้าวเหนียวเอาด้วยไหมข้าวเหนียวใช้ด้วยไหมคะเคี่ยวงูนุ่มนะคะ ข้าวเหนียวไม่เอาร้อยยี่สิบบาท ไม่เอาไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาด้วยไหม อันนี้เป็นกระดูกอ่อนค่ะซี่โครงอ่อนกระดูกขาวข้างในโอ้ตอนนี้เก้าร้อยนะคะ อ่าอันนั้นสันคออันนี้จะเป็นสันคอ เอา อันนั้นกี่ขีดดีคะรวมได้รวมได้เดี๋ยวหนูตักให้ไม่กลัว อันนี้มันเป็นกระดูกอ่อน น้องเคี้ยวได้เคี้ยวหน่อย อันนั้นอันนั้นกระดูกแก่ ถ้าเคี้ยวได้อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรที่มันเคี้ยวกระดูกอ่อนหน่อยเดียวเองไม่เป็นไร เว้ย ข้าวเหนียวเอาได้ไหมคะ เอาเลยค่ะเอาไม้ก็ได้ ไม้จิ้มก็มี ถึงบ้านอุ่นซ้ำก็ได้ค่ะรสชาติเดิมไม่ไม่ไม่
นี่นะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยทุกคนน่ากินมากเลยค่ะนี่เลยโอ้โห นี่มาดูชิ้นนี้ซะก่อนนะคะอันนี้ก็คือเป็นหมูอบโอ่งที่เนื้อฉ่ำมากแล้วก็ถึงเครื่องมากๆเลยนะคะนี่ร้านนี้เขามีน้ำจิ้มให้จิ้มด้วยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อ่าอันนี้อันนี้น้ำจิ้มสูตรของทางร้านเลยนะคะ โอ้ น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียกอร่อยมาก มันจะออกเปรี้ยวนำนะคะแล้วก็หวานตามนิดๆอร่อยอ่ะ ทานกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของ ในบรรดาข้าวเหนียวเลยเป็นข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุดนะคะ เหนียวนุ่มค่ะนี่ ใช้มือเลย ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นปลาร้าสับนะคะเป็นปลาร้าแบบผัดสุกนะคะ กระปุกละสามสิบบาทค่ะนี่ ส่งทั่วราชอาณาจักรนะคะขึ้นเบอร์โทรให้แล้วสามารถโทรมาสั่งได้เลยจ้า ว้าว อุ๊ยมันหอมอะไรอ่ะ หอมตะไคร้ เฮ้ยมันมันไม่มันไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะมันจะเป็นแบบ หอมหอมเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนค่ะ ต้องต้องลองชิมเองนะคะแล้วมันก็จะมีแบบว่าเปรี้ยวมะขามนิดๆเฮ้ยอร่อยอ่ะ หอมเครื่องสมุนไพรมากๆเลยค่ะ นี่ โอ้ยกินอีกคำก่อน จิ้มอันนี้ได้ไหม <laughs> อืม อืม โอเคค่ะ ทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ ร้านหมูอบโอ่งนะคะ จากของดีจากจังหวัดสุโขทัยจ้าอยู่ที่ล็อก ไอ สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนค่ะช่องล็อกแบบกลางๆงานนะคะ นู่นเลยป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นหมูอบโอ่งสูตรฮ่องเต้อร่อย confirm จ้าว้าว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า